นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง พิศวาสร้อน ยายเฉิ่มที่รัก ตอนที่ 16 อาการลุกพรวดพราดของธนนท์ทำให้นุชรีร้องลั่น จะไปไหนคะนนท์ ธนนท์ไม่ตอบอะไร ในขณะที่อัลเบิร์ตยิ้มเยาะอย่างรู้ทันเพื่อนสนิทที่คบกันมานาน นนท์คะ นนท์ นุชรียังคงร้องเรียกคู่ขาของตนที่เดินออกไป ชนิดที่เรียกว่าหน้าบอกบุญไม่รับ เขาแทบคำรามเมื่อเห็นไอ้หนุ่มหน้าตาดีนั่นโอบไหล่คู่หมั้นของเขา ปล่อยมือจากคู่หมั้นของกู ธนนท์ข่มอย่างจะเอาเรื่อง ทำให้นายวุฒิที่พยายามจะเคลมคนเมาทำหน้าไม่ถูก ใช่ วุฒิจำเขาได้ หมอนี่คือขาใหญ่ เป็นแขก VIP ของคลับนี้ และแน่นอนว่ามันไม่อยากมีเรื่องมีราว ไม่เช่นนั้นมันจะใช้ใบหน้าหล่อๆนี้ทำมาหากินไม่ได้อีกเป็นปีๆ และนั่นทำให้มันเลือกที่จะรักษาตัวรอดเอาไว้ก่อน ครับ มันยกมือยอมแพ้รีบปล่อยมือจากร่างอ่อนแอนที่ทำท่าโซซัดโซเซ ผมขอโทษที ผมนึกว่าเธอ แทนที่แกจะมัวพูด รีบออกไปให้พ้นหน้าฉันดีกว่า ธนนท์ยังคงขู่กำชับ ทันสิตาหรี่ตามองฝ่าความมืด เห็นร่างของวุฒิรีบวิ่งห่างออกไปแทรกผู้คน จนหายลับไปกับตา เธอกำลังงุนงงขณะที่เธอถูกกระชากเข้าหาอ้อมอกของใครอีกคนหนึ่ง ธนนท์โอบรอบเอวของทันสิตาเอาไว้ ก่อนที่เขาจะส่งเสียงคำรามไล่หลัง ผู้ชายขี้กลัวที่หงอเป็นกุ้ง ขี้ขึ้นไปอยู่บนสมอง แล้วหันมามองร่างที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา ที่กำลังหน้าแดงด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ เธอนี่มันเป็นยายเฉิมไม่เปลี่ยนเลยนะทันสิตา ดูไม่ออกหรือไงว่าไอ้เลวนั่นน่ะ มันตั้งใจจะมอมเหล้าเธอ และยังจะมาทำเป็นเก่ง ธนนท์ตัดสินใจ ดังร่างของเธอเข้ามาชิดอกแกร่ง แล้วพาเธอไปยังลานจอดรถ ขืนพาเธอกลับบ้านในสภาพนี้ พ่อแม่ของเธอคงทำใจไม่ได้ เขาถอนหายใจ ขณะพาหญิงสาวขึ้นรถอย่างปลอดภัย ขณะที่ทันสิตายังมีอาการลอยๆจากภาวะมึนเมา เสียงโทรศัพท์มือถือของเธอก็ดังขึ้น หลังจากที่เขาก้าวขึ้นรถทางฝั่งคนขับ มันทำให้เขาต้องกดรับสายแทนเธอ นี่เยทันแกอยู่ไหนเนี่ย ฉันหาแกไม่เจอเลย เสียงตวาดของหยาดฟ้าดังขึ้นก่อน แข่งกับเสียงดนตรี น้ำเสียงนั้นฟังดูร้อนรนเพราะเป็นห่วงเพื่อน ฟ้านี่พี่นนท์เองนะครับ ตอนนี้ทันอยู่กับพี่ไม่ต้องเป็นห่วง ธนนท์รีบเอ่ยให้เพื่อนของยายเฉิมของเขาคลายใจ อ้าว อย่างนั้นหรอคะ หยาดฟ้าเรอรา เพราะไม่คิดเลยว่าเพื่อนที่เธอเป็นห่วงจะอยู่กับคู่หมั้นหนุ่ม แต่ก็นึกโล่งอก เพราะกลัวเพื่อนจะถูกหิ้วไปเสียแล้ว และอย่างน้อยธนนท์ก็เป็นคู่หมั้นกับทันสิตา ยังไงมันก็ปลอดภัยกว่า ไอ้หนุ่มหน้าหล่อเมื่อสักครู่ ถ้าอย่างนั้นก็ฝากดูแลเพื่อนของฟ้าด้วยก็แล้วกันนะคะ ฟ้าก็ว่าจะกลับเลย หยาดฟ้ารีบฝากฝัง ครับ พี่จะพยายาม เขาตอบแล้วกดวางสายก่อนจะหันมามองร่างที่กำลังเคลิ้มทำท่าจะหลับแลไม่หลับแล เขาโกรธยายชมเบอเอ้ย แค่ค็อกเทลยังหมดสภาพ นับประสาอะไรอยากจะเป็นสาวฮอต นี่ถ้าเขาไม่เห็นแก่ธันวาและสิตา เขาก็คงไม่คิดจะช่วย ดังนั้นเขาจึงพาเธอไปที่คอนโดมิเนียมของเขา เพราะเมื่อเขาประคองร่างที่ค่อนข้างจะไร้สติของเธอขึ้นไปบนห้องของเขา เมื่อมาถึงโซฟาตัวเดิมเขาก็วางร่างของเธอลง คนเมาส่งเสียงอ้อแอ้ เธอปรือตามองโคมไฟคริสตัลราคาแพงที่ดูเหมือนจะระยิบระยับงามจับตามากกว่าครั้งที่แล้ว จู่ๆเธอก็ลุกขึ้นยืน แหงนมองอย่างเลื่อนลอย เรียกสายตาให้ธนนท์มองตาม ทันสิตาเตะรองเท้าส้นสูงออกจากเท้าของเธออย่างไม่ไยดี ก่อนจะเดินโซเซไปที่บันได ที่เชื่อมต่อไปยังชั้นสอง ขณะที่ธนนท์มองเธออย่างอยากรู้ ชั้นบนของเขามีอยู่สองห้อง หนึ่งห้องคือห้องนอนของเขา ซึ่งอยู่ฝั่งซ้าย ส่วนฝั่งขวาเป็นห้องที่เขาเอาไว้ใช้เริงรักกับพวกบรรดาสาวๆ ขณะที่เขา ยิ้มอย่างอยากรู้ว่าเธอจะไปที่ไหน ขณะที่เดินตามร่างบอบบางที่ค่อยๆเกาะราวระเบียงขึ้นไปจนถึงทางเดิน เธอมองไปทางซ้ายอย่างไม่ต้องคิดมาก แถมยังส่งเสียงหัวเราะคิกคัก เจอห้องนอนแล้ว สาวเมรีขี้เมาชี้ไปที่ประตูห้องนั้นอย่างมีจุดมุ่งหมาย ธนนท์ยิ้มนิดๆ เธอเลือกห้องนอนของเขาเสียด้วยสิ สาวเฉิมแสนสวย เดินโซเซไปตะครุบประตูบานนั้นอย่างหมายมาด เลือกห้องนอนของฉันซะด้วย นี่เมาจริงหรือแกล้งเมากันแน่ เขายิ้มพลางส่ายหน้า พลางคิดเข้าข้างตัวเองว่า นี่เธอจงใจอ่อยเขาหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไร ทันสิตาก็ทิ้งตัวลงนอนบนเตียงของเขาทันที สภาพของเธอดูไม่จืด ทำไมเธอต้องมานอนห้องนี้ด้วยนะ ทันสิตา เขาคำรามออกมาอย่างหงุดหงิดนิดๆ เพราะปกติเขา จะไม่ยอมให้ใครมานอนที่ห้องของเขา และเขาก็ไม่เคยนอนอีกห้องที่ใช้หาความสุขกับสาวๆคนอื่นๆ ลุกขึ้นสิ ทันสิตา ไปนอนห้องโน้นไป เธอส่งเสียงอู้อี้ พลางปัดไม้ปัดมือออกอย่างรำคาญใจ อย่ามายุ่งคนจะนอน เธอไม่คิดจะลุก ซ้ำยังควานมือหาผ้าห่มมาคลุมร่างของเธอเสียอีก ลุกขึ้น ทันสิตา ธนนท์ออกคำสั่งอย่างไม่ยอมแพ้ เขาจะอุ้มเธอ เธอก็กระฟัดกระเฟียด จนทำให้เขาถูกเธอสะบัดมือใส่อย่างหงุดหงิด เธอเกือบจะตบเขาเสียแล้ว มันทำให้เขาคว้าข้อมือของเธอเอาไว้ แล้วเกิดเสียหลักจนเขาล้มลงมาคร่อมร่างอันอวบอิ่ม ใบหน้าคมเข้มประชิดหน้างดงามที่ลับพริ้ม เนื้อตัวของเธอบดเบียดอยู่ใต้ร่างของเขา ทันสิตาปรือตามองเขา เธอเอื้อมมือมาประคองใบหน้าคมเข้มอย่างไม่อยากจะเชื่อ พี่นนท์เหรอคะ นาทีนั้นธนนท์ตัวแข็งทื่อไปหมด เขาพยายามจะท่องจำเอาไว้ว่าเขาจะไม่พยายามแตะต้องเธอ ทั้งๆที่เขารู้อยู่ว่าเธอหวานขนาดไหน เพราะอย่างที่รู้หากเขาทำอะไรทันสิตาแล้วก็เขาจะต้องแต่งงานกับเธออย่างไม่มีข้อแม้ แต่สำหรับคนเมานั้นไม่ใช่ พี่นนท์ เธอค่อยๆวางมือไปบนแก้มที่สากระคายของเขาอย่างรักใคร่ชนิดที่ไม่มีสติยับยั้งชั่งใจ มือนุ่มนิ่ม ลากไล้ไปทั่ว จนอ้อม ไปกอดรัดร่างของเขาอย่างคนไม่มีสติ มือเรียวไต่เดี่ยไปหาต้นคอแกร่ง ราวกับจะให้เขาก้มลงมาหาเธอ อย่างกับเธออยู่ในความฝัน พี่นนท์ ทำหน้ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอคะ เธอตัดพ้อปนสะอื้น และมันทำให้เขาตกใจ เมื่อจู่ๆก็เห็นน้ำตาของเธอที่ไหลออกมา จนเขา อยากจะจูบซับความเจ็บปวดนั้น ทั้งที่เขาปฏิญาณตนเอาไว้ว่าเขาจะไม่แตะต้องเธออีก ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปของตาด้วยเนาะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 16 แล้วนะคะ สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ แล้วก็ ช่วยฝากชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ